เหรียญสิบบาทที่ยังสามารถพบเจอได้ด้วยตัวเองในระบบหมุนเวียน และมีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสม เป็นปีพศอะไร ไปชมพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ ชื่อนนท์ ธนบัตรและเหรียญสะสมนะครับ เหรียญที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเหรียญนี้ผมได้พบเจอมาด้วยตัวเองจากเงินทอน เลยอยากจะเอามาทำคลิป เพราะเหรียญปีสี่สองนี้ได้มีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมกันแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆบางท่านที่ยังไม่รู้ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองก็จะติดอยู่ในหนึ่งในสิบอันดับ เหรียญสิบบาทสองสีที่หายากผลิตน้อยของรัชกาลที่เก้า ถ้านับรวมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามไปด้วย เหรียญปีสี่สองนี้ก็จะอยู่ในอันดับที่สี่ แต่ก็นับรวมไปด้วยนะครับ จะได้ไม่งง หายากอันดับหนึ่งคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งเป็นเหรียญที่ไกลเกินเอื้อมสำหรับผม โดยจำนวนการผลิตเพียงแค่หนึ่งร้อยเหรียญ ราคาก็สูงมาก อันดับที่สองก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อันดับที่สามก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และอันดับที่สี่ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญ ก็ยังสามารถพบเจอได้ด้วยตัวเองในระบบหมุนเวียนนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆรู้จักสังเกต พลิกดูปีพศสักนิดก่อนนำไปใช้ ก็มีโอกาสที่จะพบเจอ เช่นเหรียญนี้ ผมก็ได้พบเจอด้วยตัวเองในระบบหมุนเวียน ก็เลยอยากจะเอามาทำคลิป และก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาท สามปีพศ คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รับซื้อในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาท ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะขาย ก็ติดต่อมาได้นะครับ และนี่ก็เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ เอ็น สอง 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 ห้า สอง หนึ่ง ชื่อ Facebook ชื่อนนท์ ธนบัตรและเหรียญสะสม ชื่อ Facebook ก็จะเป็นชื่อเดียวกับชื่อช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ เหรียญสิบบาท สามปีพศนี้ ผมรับซื้อในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาท คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สอง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้ คลิปหน้าผมจะนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญอะไรมานำเสนอ ก็รอติดตามชมกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกดติดตาม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ